สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแม่อูอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่อูจะมาพูดถึงEP ที่ 3 ที่ต่อจาก EP 2 นะคะ ก็คือ วันนี้จะเป็นหัวข้อแล้วก็ประเด็น เจอฝรั่งถูกใจอยากได้ก็อยากได้ กล้ากล้ากลัวกลัวกลัวโดนหลอกก็กลัว ควรทำอย่างไรดีนะคะ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับผู้ชายฝรั่งนะคะ แฟนฝรั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือว่า ไม่ว่าจะเป็นชายชนชาติใด ในโลกนี้นะคะ ผู้ชายก็คือผู้ชายนั่นเอง เหมือนกันทุกที่ค่ะ หลังจากที่เราได้ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันแล้ว ไม่ว่าเราจะทำความรู้จักกัน ไม่ว่าจะทางใดวิธีใดก็ตามนะคะ ให้เราใช้ เวลาคบหาดูใจกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งวู่วาม ไม่ต้องกลัวแห้วไม่ต้องกลัวหลุดมือนะคะ เพราะว่าถ้าเราได้ตัดสินใจไปแล้ว ไม่ว่าจะถูกหรือผิด เราเองจะเป็นคนที่เสียใจ หรือว่าอาจจะเป็นเราเองที่ดีใจนะคะ เพราะว่าชีวิตคู่ไม่ใช่ การที่จะมานั่งเล่นขายของนะคะ มันเป็นชีวิตจริงนะคะก็คือถ้าเราเลือกที่อยู่กับใครคนใดคนหนึ่งแล้ว เราต้องอยู่ไปตลอดชีวิตไม่ใช่แค่อยู่แค่วันสองวันนะคะ ขึ้นชื่อว่ามนุษย์ทุกคนก็มีรักโลภโกรธหลงค่ะกันหมดเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะชายฝรั่งชายประเทศไหน เหมือนกันเหมือนกันทุกที่ค่ะ ก็คือให้เราใช้เวลาคบหาดูใจกัน ก็คือ เอาเวลาเนี่ยค่ะตัดสิน เพราะว่า เราอย่าเพิ่งไป ใช้เวลาเพียงชั่วคราวตัดสิน เพื่อที่จะไปอยู่กับเขา เพราะว่ามันมีหลายคนหลายคู่นะคะที่ตัดสินใจ ที่จะมาแต่งงานแล้วก็อยู่ต่างแดนต่างถิ่น กับแฟนฝรั่ง แต่ว่าทุกคนก็ไม่ได้มีชีวิตคู่ที่ราบรื่นนะคะ ทุกคนก็มีปัญหาเหมือนกัน แล้วยิ่งลำบากกว่าที่อยู่ในประเทศของเราด้วยซ้ำเพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเมืองของเรานะคะ ก็คือเรามาอยู่ต่างถิ่นแล้วเรามีปัญหาครอบครัวขึ้นมานี่คือลำบาก เราตัวคนเดียวไม่มีใครช่วยไม่มีญาติพี่น้องนะคะ จะไปอยู่ที่ไหนจะไปซุกหัวนอนที่ไหน จะหนีไปทางไหน อันนี้ก็เป็นปัญหา เหมือนกันนะคะ เพราะว่า คนเราทุกคนนะเนาะ พอเราอยู่ด้วยกันไปแล้วอาจจะด้วยปัญหาประการใดทั้งหมดทั้งมวลนะคะ แต่ละคนแต่ละคู่ปัญหามันไม่เหมือนกันปัญหาชีวิตของแต่ละคนก็มีเหมือนกันนะคะ ทุกคนอยู่ที่ว่าเราจะดำรงชีวิตประคับประคองชีวิตคู่ไปได้นานแค่ไหนนั่นเองนะคะ และเรายิ่งเป็นคนต่างถิ่นต่างภาษา หลายๆอย่างเราไม่เหมือนกัน เรา แตกต่างกัน อันนี้ก็ยิ่งจะเป็นปัญหาใหญ่ก็กลายเป็น ปัญหาครอบครัวขึ้นมา แล้วปัญหาทุกๆปัญหาก็ทำให้แต่ละคู่ก็คืออยู่ด้วยกันไม่ได้นั่นเองนะคะ มีเยอะค่ะไม่ใช่ว่าใครได้แฟนฝรั่งได้ผัวฝรั่งแล้วจะ ชีวิตดีชีวิตหรูหราเหมือนที่ทุกคนคิดเหมือนกันไม่ว่าจะประเทศไหนชาติไหนเหมือนกันหมดค่ะผู้ชายผู้หญิงถ้าเราอยู่ด้วยกันไม่ได้มันก็ต้องเกิดการหย่าร้างกัน ก็คือต้องแยกทางกันนั่นเองนะคะ ฉะนั้นก็คือ เราต้องใช้เวลาคบหาดูใจกันนะคะ และหลังจากนั้น พอเราเริ่มมั่นใจกันแล้วก็คือ คิดดีแล้วว่าคนนี้อาจจะใช่อาจจะเป็นเนื้อคู่ของเราในภายภาคหน้า อันดับแรกก็คือ ถ้าผู้ชาย เขาบอกว่าเรามาแต่งงานกันนะอย่างงู้นอย่างนี้อันดับแรกให้คุณ มาเที่ยวบ้านเขา เดินทางโดยใช้วีซ่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาดูบ้านเมืองเขาก่อน ว่าเขาพูดจริงไหม เขามีบ้านมีรถหรือว่าที่เขาพูดมาให้เราฟังเนี่ยมันเป็นจริงไหมมันมีจริงอยู่ไหม และอีกอย่างพอเราได้รู้ได้เห็นแล้ว เราจะ สามารถรู้ได้ว่าบ้านเมืองเขาเป็นอย่างนี้นะอาหารการกินเขาเป็นอย่างนี้เราสามารถปรับตัวแล้วอยู่ได้ไหม เราต้องมาให้เห็นให้รู้ทุกอย่างนะคะเพราะว่า บางคนนี่ดีพูดดีพูดสารพัด ดีดีหลายอย่าง แต่จริงๆแล้วพอเรามาอยู่จริงๆมันไม่ใช่มันกลับตรงกันข้ามนะคะก็คือเรามาเราก็ต้องมาดิ้นรนของเราเองอันนี้ก็จะลำบากนิดนึงนะคะอาจจะ แต่ทุกคนก็คือทุกคนก็ต้อง ดิ้นรนนะคะหาเช้ากินค่ำหรือว่าจะ หาวิธีใดก็ได้อาจจะทำงานหาเงิน ช่วยกันนะคะชีวิตคู่เนาะทุกคน แต่บางคนก็สุขสบายเพราะว่า ฐานะทางบ้านอาจจะดีหรือว่าแฟนอาจจะมีฐานะนิดนึงอันนั้นก็ เป็นแม่บ้านอยู่บ้านเฉยๆหรือว่าไม่ต้องทำอะไรก็ประคับประคองชีวิตคู่กันไปเหมือน แต่ละคนแต่ละคู่ปกติ แต่ว่าก็มีหลายคู่ก็คือ จริงๆแล้วคือชีวิตมันไม่หรูหรามันไม่ perfect มันไม่เหมือนที่ผู้ชายพูดไว้ว่าถ้าเธอมานะฉันจะให้เงินให้ทองเธอเธอจะอยู่สุขสบายนู่นนี่นั่นแต่พอเรามาปุ๊บโอ้ยอย่างนี้เลยค่ะ หน้ามือเป็นหลังมือเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะคะ เนาะ อย่างที่บอกกันไปก็คือ ต้องใช้เวลานะคะใช้เวลาคบหาดูใจกันก็คือต้องใช้เวลาอย่าเพิ่งวู่วาม ก็คือขนาดบางคนนี่อยู่ด้วยกันมาเป็น10 ปี20 ปี วันดีคืนดี ก็อยู่ไปกันไม่รอดมันก็มีนะคะแต่ปัญหาแต่ละคนเราก็ไม่รู้เนาะแต่ละคนแต่ละคู่ต่างคนก็ต่างมีปัญหาตรงนี้เราก็ไม่ว่ากันเพราะว่า ปัญหาทุกคนมันมีอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะหาทางออกได้หรือไม่นั่นเองแต่ว่าในกรณีที่ว่าเราเจอ แฟนฝรั่งที่ถูกใจ อ่ะ แม่อูก็ตอบโจทย์ให้ว่า ก็คือต้องใช้เวลาคบหาดูใจกันศึกษาดูใจกันนะคะ อย่าเพิ่งวู่วามเพราะชีวิตคู่เรานั่นแหละค่ะเราต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตนะคะ อ่ะ ติดตาม EP ต่อไปนะคะว่าแม่อูจะมาพูดถึงเรื่องอะไรวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ